สวัสดีนะคะเพื่อนๆ วันนี้เซนจะพาดูหมูทอดสมุนไพรนะเพื่อนๆนะ เอ่อเดี๋ยวแซนจะกลับหม้อก่อนเพราะว่า หม้อจะดูไม่สวยหน่อยนึงเพราะว่าหมูเวลาเราหมักแล้วมาทอดมันจะติดหม้อดำอย่างนี้นะคะ แล้วน้ำมันอาจจะดำด้วยนะคะเพราะว่าเราหมักเครื่องแล้วเอาไปทอดมันจะมี มันจะไหม้ง่ายนะคะหมูของแซนจะหั่นเป็นแผ่นแบบนี้นะคะเพื่อน แล้วหมักสมุนไพรนะคะก็มีนี่ค่ะ ตะไคร้ใบมะกรูดหอมใหญ่กระเทียมพริกไทยหอมมันหอย คือน้ำปลาน้ำตาลเกลืออะไรให้มันรสชาติพอดี คือหมูทอดนะคะหมักให้พอดีกันนะหมักให้เข้ากันนะคะ คือก็แล้วแต่ใครจะชอบหวานมากเค็มมากหรืออะไรแล้วแต่นะคะ ก็จะหั่นแบบบางๆนะเพื่อนเพราะว่าเราจะได้ฉีกได้ง่ายนะคะ หมัก ทางที่ดีแล้วก็ ฉีกแบบนี้นะเพื่อนๆใบมะกรูดก็ฉีกให้มันให้มันมีให้มันมีกลิ่นออกมาแล้วก็ตะไคร้ก็เอาแบบฝอยแบบนี้เลยนะคะ กระเทียมแล้วก็ใบมะกรูดอะไรก็หอมใหญ่อะไรก็ คั้นให้มันมันแตกแตกกลิ่นออกมานะคะ นะ แล้วเราจะไม่ไม่ใช้อ่าสมุนไพรอันนี้ทอดนะคะเพราะว่าเครื่องหมักมันจะไหม้ไม่สวยนะมันจะไหม้นะคะเราจะทำเครื่องทอดเครื่องใหม่คือนี่ค่ะ ที่แฟนทำนะคะก็มีใบมะกรูดนะคะ ใบมะกรูดอ่า หอมใหญ่หอมหอมหอมแดงกระเทียมใบมะกรูดตะไคร้นะคะทอดเดี๋ยวแซนทอดเสร็จหมดแล้วจะเอาไปคลุกกับอ่า กับเครื่องที่ทอดนะคะเพื่อน แต่เครื่องหมักของเราก็ไม่เอานะคะเราเราเราทิ้งไปเลยเลยเพราะว่าเราจะไม่เอาเพราะนี้มันมีรสชาติถ้าไปทอดแล้วมันจะไหม้เลยนะคะ นะคะแล้วก็แซน คือเราทอดออกมาแล้วเดี๋ยวเราจะใส่ในกระทะแล้วก็ จะจะคลุกเราจะใช้นี่นะคะเพื่อนๆอันนี้คือผงอ่าผงปรุงรสกับน้ำตาลนะคะ เพราะว่าเวลาเราใส่เครื่องอันนี้คลุกเข้าไปคือเครื่องอันนี้มันไม่มีรสชาตินะเพื่อนๆเราก็ต้องโรยโรยเครื่องเอ่อโรยรสชาติเข้าไปหน่อยหนึ่งนะคะ แต่หมูน่ะมันมีรสชาติแล้วนะคะนี่ค่ะ นี่ค่ะหมูที่ทอดแซนทอดเสร็จแล้วน่าจะเป็นแบบนี้นะคะเดี๋ยวเราจะไปคลุกในกระทะกับอ่ากับสมุนไพรทอดนะคะ ตอนนี้แซนจะทอดอันนี้ให้เสร็จก่อนนะคะ คือไม่ต้องเอาหนามากนะคะเพื่อนๆ เพราะว่าในมันจะยากต่อการสุกนะคะ แซนจะ เตรียมคลุกกระทะนะคะเพื่อนๆนะ แซนจะเตรียมคลุกกระทะตรงนี้นะ ไม่ยากนะคะ แค่เราหมัก แต่มันอร่อยมากเลยนะ ถ้ากินกับข้าวเหนียวยิ่งอร่อยเลยนะคะเพื่อนๆ เพราะมันจะหอมอ่าหอมใบมะกรูด กับอ่า กับเอ่อตะไคร้เอ่อแบบแบบอันนี้มาก คือคือกลิ่นทุกอย่างมันจะมันจะกลมกลืนกันมากทั้งตะไคร้ ทั้งตะไคร้กระเทียมหอมใหญ่พริกไทยอะไรเงี้ยนะคะเพื่อนๆ แต่แต่ทอดแบบนี้นะ แนะนำให้เพื่อนๆทอดคือไม่ต้องใช้น้ำมันเยอะนะ แล้วก็ไม่ต้องถ้าถ้าเราใช้กระทะกระทะใหญ่ๆไปใช้น้ำจะใช้น้ำมันเยอะนะ เราก็ต้องใช้หม้อเล็กๆทอดเพราะเราต้องเราไม่ต้องการอ่า เอาน้ำมันกลับคืนมาใช้คือมันจะสกปรกมากเพื่อนๆลองดูสิเห็นไหมเพราะว่าเราหมักหมูอ่ะ หมู อะไรก็ช่างถ้าเราหมักแล้วเราเอาไปทอดหรือเอาไปปิ้งเอาไปย่างก็แล้วแต่นะคะ มันจะไหม้มันจะเป็นไหม้ง่ายนะเพื่อนๆนะ นะ อันนี้ได้แล้วนะคะเพื่อนๆเพราะว่ามันมันจะสุกง่ายนะมันบางนะคะเพื่อนนะ เนาะ อันนี้ก็สุกแล้วนะ เดี๋ยวเดี๋ยวพอสุกอีกอันหนึ่งเราจะ เริ่มทำอ่าคลุกนะคะ จริงๆถ้าถ้าใครไม่ไม่ต้องการที่จะ โรยอ่าอ่าอะไรอ่ะ ผงปรุงรสกับน้ำตาลอีกก็ได้เลยนะคะเพื่อนนะ เพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะว่า อ่า หมูเราหมักได้ที่แล้วนะคะเพื่อนๆนะ แฟนจะ นี่ค่ะ นะเราจะเปิดไฟ ตอนนี้เราจะเอาหมูเข้าใส่นะเพื่อนนะเนี่ยหมูที่เราทอดเสร็จแล้วนะคะนี่ค่ะ แล้วเราจะใส่นี่ค่ะคือ เครื่อง เครื่องที่เราทอดไว้นะคะเพื่อนนะเห็นไหมเนาะเห็นนะ โอเค หรือมันจะสูงไปไหมไม่สูงเนาะโอเคนะ โอเคได้ ตอนนี้เราก็นี่ค่ะ โรยนะคะ อ่าถ้าเราใช้ผงปรุงรสคือมันจะไม่เค็มมากนะอย่าใช้เกลือนะเพื่อนๆเกลือมันจะเค็มนะอ่ามัน มันจะเค็มยิ่งกว่าอ่าเขาเรียกอะไรอ่ะ เอ่อ ที่เราทำอ่ะพริกเกลือ นะเพื่อน แต่อันนี้มันไม่ใช่พริกเกลือนะ โอ้ คลุก คือให้มันจะมีรสหวานนิดๆอย่าให้เค็มเยอะถ้าเราไม่ใส่เกลือมันก็จะเค็มไม่เยอะนะใส่อย่างนี้ แค่นี้นะคะแล้วก็เปิดไฟอ่อนหรือไม่เปิดไฟก็ได้แต่แซนอยากจะให้ เอ่อมันมันเก็บน้ำอ่ะเพื่อนๆ คือเราอยากให้มันกรอบมันแห้งนะคะ เสร็จแล้วค่ะเพื่อนๆเห็นไหม คือแล้วผงอันนี้แล้วแต่แล้วแต่เราจะใส่นะคะบางคนไม่ใส่ก็ได้นะคะแต่มันจะทำให้หมูเรามีรสชาติดีขึ้นค่ะ เดี๋ยวแซนจะให้ดูใกล้ๆนะคะเพื่อนนะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ แซนจะให้ดูใกล้ๆนะเพื่อนๆนะ มันจะหอมอือหอมมากๆโอ้โหหอม นะคะเพื่อนให้ดูนะคะ ให้ดูนะคะเพื่อนนะ เราจะเสิร์ฟใส่จานเนาะ เดี๋ยวนะคะเดี๋ยวแซนจะเสิร์ฟใส่จานเอาจานมาใส่นะคะเพื่อนๆนะ เราจะเสิร์ฟตักใส่จานให้มันดูดีไปเลยนะ โอเคนะเพื่อนๆนะ แป๊บหนึ่งโอเค ตอนนี้เราปิดไฟได้เลยนะ เนี่ย หอมมาก